แบงค์ห้าร้อยลายน้ำสมเด็จย่าแบบนี้หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ามีรุ่นที่เล่นกันนะเกือบแสนกันเลยทีเดียวครับ สวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมพุทธพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับแบงค์ห้าร้อยรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าแบงค์ห้าร้อยรุ่นนี้นะครับมีลายน้ำถึงสองแบบนะลายน้ำแรกเป็นลายน้ำในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับอีกลายน้ำหนึ่งคือเป็นลายน้ำสมเด็จย่าแล้วมีลายน้ำสมเด็จย่านี่แหละครับที่วงการนะครับเล่นกันไปเกือบแสนเลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
ต้องบอกเลยนะครับถ้าคุณไม่ใช่นักสะสมแบงค์นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะไม่รู้เรื่องนี้เลยนะครับว่าแบงค์ห้าร้อยแบบนี้นะครับหรือว่าหลายคนอาจจะเรียกว่าแบงค์ห้าร้อยแบบที่สิบสามด้านหลังจะเป็นภาพของพระบรมราชานุสาวรีย์พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือว่ารัชกาลที่หนึ่งนั้นนะครับนะจะมีด้วยกันสองแบบนะครับก็คือแบบที่เป็นแบงค์หมุนเวียนแบงค์หมุนเวียนนะครับและแบงค์แบบที่เป็นแบงค์ที่ระลึกนะต้องแยกให้ออกนะครับซึ่งถ้าเอาสองแบงค์มาวางใกล้ๆกันเนี่ยหลายคนเนี่ยน่าจะดูไม่ออกเลยนะครับว่าแบงค์แบบไหนเป็นแบงค์ใช้หมุนเวียนและแบงค์แบบไหนเป็นแบงค์ที่ระลึกเพราะฉะนั้นนะครับวิธีแยกนะครับก็จะใช้วิธีการยกแบงค์ส่องดูลายน้ำครับเพราะลายน้ำของแบงค์แบบหมุนเวียนและแบงค์แบบที่ระลึกจะไม่เหมือนกันแบงค์แบบหมุนเวียนจะเป็นลายน้ำของรัชกาลที่เก้าแต่อีกรูปแบบหนึ่งนะครับจะเป็นแบงค์ลายน้ำของสมเด็จย่าแบงค์ที่มีลายน้ำสมเด็จย่าไม่ใช่แบงค์ที่ถูกทำปลอมขึ้นมานะครับเพราะว่าแบงค์ลายน้ำสมเด็จย่าจัดทำขึ้นเนื่องในโอกาสที่สมเด็จย่ามีพระชนมายุครบเก้าสิบพรรษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยได้จัดทำขึ้นเพื่อให้ประชาชนแลกสะสมเป็นมิ่งขวัญกำลังใจสำหรับราคาแบงค์ห้าร้อยแบบที่สิบสามที่ใช้หมุนเวียนทั่วไปนะครับตัวเลขธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้ครับมีราคาเล่นกันใบหนึ่งนะต้องบอกเลยว่าราคานั้นจะไม่เกินเจ็ดร้อยนะครับสวยๆนะครับส่วนสำหรับแบงค์ที่เป็นแบงค์ที่ลึกลายน้ำสมเด็จย่านะครับเป็นแบงค์เลขธรรมดานะครับเป็นแบงค์เลขธรรมดาไม่มีลายเซ็นอะไรพิเศษเนี่ยสภาพสวยๆมีราคาเล่นกันใบหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบถึง หนึ่งพัน บาทหรือผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันนะครับแต่เมื่อปลายปีพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมามีแบงค์ห้าร้อยที่ระลึกลายน้ำสมเด็จย่าเข้าที่ประมูล ซึ่งแบงค์ใบนี้นะครับมีรอยพับและมีคราบเหลือง ซึ่งอาจเกิดจากการเก็บรักษาไว้ไม่ดีพอ มันยากมากนะครับที่จะเก็บแบงค์ที่เป็นกระดาษมาถึง สามสิบ ปีให้อยู่ในสภาพสวยๆนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่ครับว่าแบงค์กระดาษเนี่ยมันเก็บรักษาสภาพได้ยากกว่าเหรียญสำหรับแบงค์นี้นะครับเป็นแบงค์หมายเลข ศูนย์ เอฟ ศูนย์ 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 มีเลขศูนย์ทั้งหมด เจ็ด ตัว ลายเซ็นนั้นครับจะเป็นลายเซ็นของประมวลชวลิต และมีตัวหนังสือใหญ่สีแดงพิมพ์บนด้านหน้าของแบงค์โดยมีคำว่าตัวอย่าง ส่วนด้านหลังนั้นมีหมายเลข ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง พูดง่ายๆก็คือแบงค์รุ่นนี้เป็นแบงค์ตัวอย่างและเป็นใบแรกด้วยนะครับ ซึ่งราคาเปิดประมูลในตอนแรกครับก็มีราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ แต่ใช้เวลาเพียงประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับแบงค์นี้จบประมูลไปด้วยราคาสูงถึง แปดหมื่น บาท นี่ยังไม่รวมภาษีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ารวมภาษีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แบงค์ใบนี้จะมีมูลค่าสูงถึง แปดหมื่นแปดพัน บาทกันเลยทีเดียวครับ สำหรับใครที่มีแบงค์สมเด็จย่าแบบนี้นะครับ คุณต้องดูให้ดีๆนะครับ เพราะว่ายิ่งมีความแปลกยิ่งมีความพิเศษ และเป็นแบงค์ที่ระลึกแล้วนะครับ ในวงการนั้นเล่นกันค่อนข้างสูง บางชิ้นนะครับ ร้านรับซื้ออาจจะไม่สามารถประเมินราคาได้เลยนะครับ อาจจะต้องใช้วิธีการประมูลกันนะ ใครให้สูงคนนั้นก็ได้เป็นเจ้าของไปนะครับ แต่นะครับถ้าใครมีแบงค์นะที่แบบว่าอยากขายสวยๆเลยต่างๆนะครับนะสามารถติดต่อหาเราได้นะครับ ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดนะครับ ร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ ต้องระวังด้วยตอนนี้มีมิจฉาชีพออกมาแอบอ้างหลอกให้ท่านทำใบรับรองใบรับประกันของสะสมอะไรต่างๆ บอกเลยว่าร้านเราไม่มีนโยบายแบบนั้นนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ใครมีก็สามารถติดต่อหาเราได้แล้วกันนะครับสำหรับแบงค์หายากแบงค์ที่ระลึกแบงค์พิเศษต่างๆครับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแบงค์หายากแบงค์เก่าอะไรต่างๆนะครับ อย่าลืมนะฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ